จากคนแก่ไร้ค่าสู่เศรษฐีพันล้านเริ่มจากสิ่งนี้ อายุเป็นแค่ตัวเลข ความสำเร็จไม่มีเส้นตาย ปี 1952 พันเอกฮาแลนด์ แซนเดอร์ อายุ 62 ปี เพิ่งได้รับเช็คบำนาญใบแรก 105 เหรียญ หรือเทียบเป็นเงินไทยก็คือ 3,570 บาท เขานั่งมองเช็คในมือและคิดว่านี่คือทั้งหมดที่ฉันมีหรอ แซนเดอร์ตัดสินใจ เขาจะไม่ใช้ชีวิตที่เหลือด้วยเงินเพียงเท่านี้ เขาเริ่มขายสูตรไก่ทอดของตัวเอง เดินทางไปทั่วอเมริกา นอนหลังรถ ถูกปฏิเสธกว่า 1,000 ครั้ง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ 7 ปีต่อมา ร้าน KFC สาขาแรกเปิดตัว 5 ปีต่อมา KFC มี 600 สาขาทั่วอเมริกา ตอนนั้นแซนเดอร์อายุ 74 ปี เขาขายกิจการในราคา 2 ล้านเหรียญ หรือราวๆ 68 ล้านบาท ถ้าคุณคิดว่าตัวเองแก่เกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ คุณกลัวว่าจะสายเกินไปที่จะประสบความสำเร็จ ลองคิดดูใหม่ ถ้าคุณเริ่มวันนี้ อีก1 ปีข้างหน้าคุณจะอยู่ตรงไหน ถ้าคุณไม่เริ่ม อีก 10 ปีข้างหน้าคุณจะเสียใจไหม ความสำเร็จไม่มีอายุ มีแค่คนกล้าลงมือทำกับคนที่ไม่กล้าลงมือทำ คุณจะเป็นคนไหนระหว่างนั่งรอความสำเร็จมาหา ซึ่งไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรือว่าลุกขึ้นมาไล่ล่าความสำเร็จ และคุณต้องเริ่มเดี๋ยวนี้ อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในครั้งนี้